สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชมครับที่ชมในช่องตักกศิลาโหรา Channel นะครับผมอาจารย์กิติภูมิตักกศิลาหรือในนามฉายาหมอดูหมอดูหน้าโหดนะครับในโลกโซเชียลเขาเขาตั้งฉายากันนะครับวันนี้ก็เราก็จะมาเจอกันในวันจันทร์ที่สิบสี่ธันวานะครับใกล้ก็จะใกล้จะปีใหม่ แล้วนะครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับในศาสตร์ราหูพารวย ศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าว แต่ละวันแต่ละมื้อนะครับผม มาเข้าเรื่องกันในวันจันทร์ที่สิบสี่ธันวาคมนี้นะครับผม ตอนเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของ ลาภะนะครับก็คือโชคลาภนะครับก็คือดวงดาวดวงแรกก็คือดาว พุธนะครับ นะครับดาวพุธก็คือเลขสี่นะครับดาวแห่งคำพูดการเจรจาดาวแห่งการค้าขายดาวแห่ง ในโลกออนไลน์ออนไลน์คำพูดนะครับเอกสารเอกสารต้องมีดาวดวงนี้นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพฤหัสบดีก็คือเลขห้าครับดาวแห่งความการเรียนรู้ดาวแห่งมันสมอง อ่านะครับตรงนี้เราเรียกดาวแห่งครูบาอาจารย์ก็คือเลขห้า มาตามต่อก็ควบคู่กันมาก็คือดาวอังคารก็คือดาวแห่งการอดทนขยันอดทนมุมานะนะครับดาวแห่งนักเลง ดาวแห่งการแอบอาจจะเป็นนกนักกีฬานักกีฬาหรือดวงดาวดวงนี้อาจจะไปเอาไปใช้กับเบอร์โทรศัพท์เกี่ยวกับพวกการเล่นหุ้นเล่นหุ้นนะครับพวกนี้นะนะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์นะครับเลขเจ็ดนะครับดาวเสาร์ก็เป็นอยู่ในกลุ่มดวงดาวหัวหัวหน้ากลุ่มในกลุ่มดวงดาวบาปพระเคราะห์นะครับ ดาวดวงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะรุนแรงนิดนึงแต่เราเอาไปใช้เกี่ยวกับการ เดินที่เดินทางขายที่ขายบ้องขายบ้านนะครับทำทำงานเกี่ยวกับพวกราชการเกี่ยวกับพวกอบตอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านอย่างนี้ก็ได้ครับ ขายอุปกรณ์ การต้นมงต้นไม้นะครับเกี่ยวตรงนี้ก็นะครับตรงนี้กับ สี่ดวงดาวนะครับ สลับไปมาก็ได้นะครับจับสองตัวสามตัวนะครับ ผมมี ลิงก์ไลน์กลุ่มนะครับมีการวางตัวเลขมีการจับคู่ให้ท่านเรียบร้อยเลยนะครับทั้งสองตัวสามตัวเลยนะครับ อ่าครับแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมีการวางตัวเลขแบบนี้ทุกๆวันนะครับมีหลากหลายอาจารย์นะครับหลากหลายเอเมนที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์การวางตัวเลขอย่างนี้ย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านใดที่สนใจที่อยากจะหาค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อขอเชิญนะครับ ย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมีสองช่องทางเช่นเคยครับช่องทางแรกก็คือไลน์ส่วนตัวของผมนะครับศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่งครับอีกช่องทางหนึ่งก็คือลิงก์ไลน์กลุ่มแปะไว้ใต้คลิปนี้และก็เบอร์โทรสถาบันนะครับ ท่านใดที่อยากจะสนใจนะครับอยากจะหาค่ากับข้าวขอเชิญมาพิสูจน์กับผมดูได้นะครับผม อ่านะครับผมอ่าอ่าแล้วก็ท่านใดที่ติดตามชมในช่องนี้ช่วยนะกดถูกใจช่วยแชร์และช่วยกดติดตามเป็นขวัญกำลังใจต่อต่อกับผมและ ต่ออาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ขอจบคลิปนะเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม